ประชุมประเมินผู้บริหารองค์การผู้บริหารท้องถิ่น เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมประเมินผู้บริหารองค์การผู้บริหารท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมหลวงทรงพล ชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี